ขอให้เธอทั้งหลายจงมีความสุข สุขจากการที่ไม่มีอกุศลกรรมเบียดเบียนทางกายและก็จิตใจ สุขจากการที่จิตใจของเธอมีความเข้มแข็งกว่าอกุศลกรรมทั้งหลาย สุขในจิตของเธอนั้นมีปัญญาเยี่ยงพระอริยสาวกทั้งหลาย ทำให้ทุกข์ทั้งหลายนั้นไม่สามารถครอบงำใจของเธอให้ทุกข์ตามได้ สุขจากการที่มี สิ่งที่อยู่ห้อมล้อมตัวของเธอให้ความสุขกับเธอเสมอไม่ว่าคนสัตว์หรือว่าสิ่งของ สุขจากการที่มีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์ไม่พลั้งเผลอหลงลืมสติในสิ่งใดๆก็ตามที่เธอได้กระทำมาลงไปพูดมาลงไปคิดสิ่งใดก็ตาม ขอให้ความคิดนั้นๆจงได้บังเกิดขึ้นเป็นผลเสมอ ด้วยอานุภาพของพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์ อานุภาพของท่านพ่อท่านแม่ครูบาอาจารย์หลวงปู่หลวงพ่อเป็นที่สุดพรหมและเทวดา ขอเมตตาคุ้มครองปกปักรักษาตัวของเธอให้แคล้วคลาดจากอันตรายทั้งปวง จงเกิดสิริละวันนะสุขะอันเป็นผลให้จิตใจของเธอมีกำลังวังชาปฏิบัติสิ่งที่เธอพึงปรารถนาให้ได้เป็นผลในชาตินี้ทุกคนนับแต่นี้ จนกว่าเท้าของเธอจะก้าวถึงซึ่งนิพพานในชาติปัจจุบันทุกคนเทอญ